อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาหาในส่วนของอ่าวิธีการหาริบบิ้นกันนะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะได้ไปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยหน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้กันนะครับ ก็สำหรับริบบิ้นเองเนี่ยก็มีวิธีหาอยู่ไม่กี่วิธีนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าริบบิ้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็มีอันเดียวมั้ง เนี่ยผมมีริบบิ้นอยู่แค่อันเดียวครับริบบิ้นเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับเพิ่มค่าพลังให้กับตัวโปเกมอนของเรานะฮะก็จะมีในส่วนของคุณสมบัติของริบบิ้นเองนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติของการเสริมพลังเองแล้วก็จะมี skill ของในริบบิ้นด้วยเมื่อเราทำการอัปเกรดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยนะครับผมมันก็จะมีนะครับ buff ของอุปกรณ์นะฮะริบบิ้นนั่นเองอย่างผมเนี่ยใส่ริบบิ้นหล่อนะก็จะเป็นพวกอ่า damage ชนะธาตุนะครับเนี่ย damage ชนะธาตุมาเห็นปะสังเกตไหม เกี่ยวพวก damage ชนะธาตุทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆริบบิ้นมันมีหลายอย่างมากนะครับมันมีหลายประเภทเยอะไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเราก็ ไปหาริบบิ้นสวมใส่ที่มันตรงกับอ่าสายของเรานะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับในส่วนของ อ่าวิธีการหาริบบิ้นนะในเกมนี้มีกี่วิธีเนาะหลายๆคนคือจริงๆไอ้คลิปพวกนี้ที่ผมจะทำขึ้นเนี่ยที่หา item ต่างๆในเกมเนี่ยผมก็จะพูดถึง item สำคัญแล้วกันผมก็จะมาเริ่มที่ริบบิ้นกันก่อนนี่แหละนะฮะก็ หลายๆคนเนาะ อาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่าริบบิ้นแม่งหามาจากไหนนะครับเอาวิธี basic basic ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ basic basic เลยนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ tower ต่อสู้นะฮะวิธีแรกนะ นี่ครับ tower ต่อสู้เอาถามงงเลยครับ tower ต่อสู้นะครับมันหาได้จากตรงไหนล่ะนะครับนี่ครับมันหาได้จาก tower ต่อสู้นะครับแบบโหมดยากนะครับโหมดท้าทายนะครับ ที่ไม่ใช่โหมดปกตินะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ริบบิ้นเนี่ยมันจะได้มาเป็นกล่องนะฮะมันจะได้มาเป็นกล่องนะครับแล้วเราก็ต้องเอากล่องเนี่ยนะครับไปลุ้นเปิดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรับ buff ก่อนเนี่ยจะเป็นกล่อง item แบบนี้นะครับ อ่าไม่ได้มันจะมีสุ่มออกมานะครับโอเคเรามาดูกันที่รางวัลกันก่อนนะ รางวัลกันก่อนนะครับผมนี่ครับ มันก็จะมีนี่ครับพวกกล่องเห็นไหมครับจะมีพวกกล่องริบบิ้นอยู่นะครับเราก็ริบบิ้นไปอ่าไปเปิดได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ชิ้นริบบิ้นเนี่ยนะครับมันจะออก กล่องม่วงๆขึ้นไปนะอืมเงื่อนไขในการเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับก็คือคุณจะต้องมีนะครับผ่านด่านแปดสิบก่อนง่ายๆเลยก็คือผ่านด่านธรรมดานะครับด่านพวกนี้ก่อน ด่านแปดสิบเอาให้จบนะฮะ จบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดด่านข้างๆนะครับ ที่เป็นด่านระดับสูง เราถึงจะเข้ามาเล่นได้นั่นเอง ซึ่งพลังนะครับพื้นฐานเลยน่าน่าจะประมาณสามล้านได้มั้ง เยอะอยู่เหมือนกันนะ กับการที่จะเล่นด่าน ระดับยากนิดหนึ่ง เพราะว่า อุปกรณ์ริบบิ้นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ขั้นสูงนะครับ ต้องให้ตัวละครที่เก่งๆมาเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านยากจริงๆนะฮะ โอเค เล่นมาท้าทายตรงนี้นะครับ ก็ไอเทมก็คือได้จากตรงนี้เนาะ ก็ได้ตามรางวัลนะครับ รางวัลคะแนนนะครับ รางวัลชั้นต่างๆเห็นไหมครับ มันจะมีกล่องริบบิ้นให้เรา กล่องริบบิ้นทองเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้เจ้าริบบิ้นเหมือนกันตรงนี้นะครับผม อ่า โอเคเนาะ ริบบิ้นทองริบบิ้นม่วงนะครับ อ่ะ เราลองได้ ลองเล่นดูนะครับ จากกิจกรรมตรงนี้ นี่คือ basic basic แล้วนะครับ ที่จะหาริบบิ้นได้จากตรงนี้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ วิธี ที่สองนะฮะ วิธีที่สองเนี่ย หาได้จากป้ายต่อสู้นะครับ ต้องเติมเงินนะ จะมีฟรีกับเติมเงินนะครับ ถ้านี่ครับ สายฟรีก็ได้เป็นกล่องบน สายเติมได้เป็นกล่องล่างเห็นไหมครับ ยี่สิบสอง นะ อ่า จริงๆเรื่อง part ป้ายต่อสู้เราเล่นกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะได้ริบบิ้นจากตรงนี้กันเยอะเหมือนกันนี่ครับ ห้าสิบสอง กับ นี่ครับ บนกับล่างนะ อืม นี่ครับ หกสิบสอง ด้วยนะครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับผม แปดสิบสอง ก็ได้นะเห็นปะ เออ แล้วก็ เก้าสิบสอง ก็ได้นะครับ ตกเลขสองอ่ะ ก็ได้หมดเนาะ อันนี้คือวิธีที่สองนะครับ ที่เราจะได้ริบบิ้นนะครับผม ต่อมานะครับ วิธีที่สามครับ ก็จะเป็นพวกกิจเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ กิจ อ่า เติมเงินนะครับ ตามช่วงเวลาหรือง่ายๆเลยก็คือพวกหีบเซอร์ไพรส์นะครับ อย่างเงี้ย หีบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยครับ เมื่อวันสองวันก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีนะครับ อ่า เป็นหีบนะครับ ริบบิ้นสีทอง ยี่สิบ กล่องนะฮะ ก็คือเติม เจ็ดพัน เพชรนะครับ ในวันก็จะได้รับ ยี่สิบ กล่องอะไรเงี้ย มันก็จะมี อ่า ภารกิจของเติมตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ มันจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับสายเติมเนาะ แต่สายฟรีเนี่ยยังมีอีกจุดหนึ่งที่หาได้นะครับ จะอยู่ในยูเนียนนะครับของเราเนาะ ให้เข้ามาที่ร้านค้านะครับ มันจะอยู่ร้านค้าบ้านเลี้ยงหลังสุดท้ายนะครับ นี่ครับ มันจะมีริบบิ้นขายอยู่ ก็ใช้แต้มที่เราทำภารกิจในยูเนียนมาซื้อได้นะ กล่องละห้าร้อยนั่นเองนะฮะ อ่า หลักๆนะครับ วิธีหา นะครับริบบิ้นนะครับ ในเกม Berserker ณ ตอนนี้นะ ที่ผมหามาได้ก็มีประมาณ สี่ วิธีนะครับผม อ่ะ ก็กลับไป วิธีหาริบบิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เราไปดู tower ระดับสูงที่ผมบอกนะฮะ อ่ะ เรามารุ้นกันนะฮะ ว่าวันนี้ผมจะ ได้ริบบิ้นไหม <laughs> เรามาดูกัน ก็วิธีหาริบบิ้นก็ประมาณนี้แหละครับ สี่ห้า วิธีไม่ได้เยอะมากนะครับ ริบบิ้นเป็นไอเทมที่ค่อนข้าง rare นิดนึงนะครับ มันก็ต้องผ่านการเติมด้วยบางส่วน เฮ้ย เมื่อกี้ผมลืมดูผมได้เปล่า อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเข้ามาสู้กันเล่นดูนะครับ โอ้โห อันนี้คือทีมที่ผมเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่น สุดยอดทีมของผมนะ อ่ะ ลองดูนะ ผมก็จะเล่นทีมที่ผม เล่นไหว ผมจับแม่งลดเลือดเลยอะอ้าวไม่มี โอเคไม่เป็นไร ตัวช่วยเหลือนี่ก็นี่เลย อ่ะประมาณสิบสี่ล้านนะครับไปสู้กับโปรสิบล้าน อ่ะนี่คือวิธีหา tower แบบตรงไปตรงมานะครับก็คือย้อนกลับไปวิธีแรกผมก็จะมารีวิวให้ดูก่อนที่จะปิดคลิปกันนะฮะมาดูนะความยากของมันว่าประมาณไหนที่ผมบอกว่า เฮ้ยต้องพลังเจ็ดล้านหรือเปล่าถึงจะสู้ได้นะครับอ่ะลองดูผมสิบล้านให้ดูความเถื่อนก่อน แต่วิธีเนี้ยได้นะครับนอกเหนือจากการเติมนะครับที่ผมบอกไว้เรื่องการเติมใช่ไหมริบบิ้นอะวิธีหาริบบิ้นมีกี่กี่วิธีต้นคลิปนะครับใครจำได้บ้างนะฮะ ก็จะมีเรื่องการอ่าเนี่ยลงตรงเนี้ยหนึ่งอันนะถูกไหม ลง tower เนาะแล้วก็มีไปเอาที่ป้ายใช่ไหม แล้วก็พวกกิจเติมเงินนะครับแล้วก็ในร้านค้ายูเนียนนะครับสี่วิธีอันนี้ไงได้กล่องริบบิ้นมานะครับแต่เป็นริบบิ้นกล่องขาวนะ เราก็สู้ไปเรื่อยๆครับผมดูว่าผมจะสู้ได้ขนาดไหน <laughs> เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี เซิร์ฟสิบสองที่ผมเล่น stream ด้วยนะครับ ถึงผมก็จะเปิดเคลียร์โล่ก่อนแล้วผมก็ใช้ ulti เลยนะครับ พยายามหายได้มากที่สุดนะฮะ ก็มันจะมีชั้นอยู่ที่แปดสิบชั้นเหมือนกัน ดึงดึงโอเคไหม อ่า กดเข้าไป โอ้ย multiverse เก้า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 สามเก้าเก้าศูนย์ <laughs> อ่ะเรามาดูครับ tower ระดับยากกันนะฮะเฮ้ยมัชโด น่ารักมากเลยทรงนี้ ผมจะยังไม่ใช้ item อะไรทั้งสิ้นนะครับผมจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าผมจะไม่ผ่าน หล่อรอเลส <laughs> ชื่อนะ สี่สิบแล้วครับไปอ่าได้อุปกรณ์อัปเกรดนะครับอ่าได้ได้ของตัวนี้นี่ไงได้กล่องอีกแล้วเห็นไหม รับไปดิรออะไรอ่าไปนะครับ ของอัพถึงจะไม่ได้ริบบิ้นตัวก็ยังมีของอัพริบบิ้นนะครับที่ติดเข้ามาด้วยนะครับพวกของอัพริบบิ้นต่างๆก็หาได้จากด่านพวกนี้อยู่แล้ว นะครับผม มาอันนี้พลังสิบล้านเหมือนกันผมน่าจะเจอพลังสิบล้านอัพหมดอะ ตีครับมันประมาณนี้เปิดก่อนได้เปรียบนะฮะจริงๆแล้วผมอยากจะให้ลูเกียเปิดก่อนได้เอ้ยโฮเปิดก่อนได้ซ้ำนะฮะ อ้าวเอา buff หมดเลยดิครับตอนนี้ buff ผมกำลังดีครับยี่สิบถึกนิดนึงนะฮะ นี่ครับโอ้โหทีมแบ็คไวท์ด้วยนะมียูโนวาอยู่ตรงกลางนะครับผม อาจ้าลองดูแล้วกันนะ หลอดฮอนชื่อหลอดฮอนนะ <laughs> ชื่อตลกดีวะ นี่ล่ะอุ้ยงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วสตองสตองสตองโอ้โห ทำไมตายก็สับสนอะเมื่อกี้ อ่ะทีมนี้ก็เริ่มถึกขึ้นนะครับเพราะพลังสิบเอ็ดล้านเลยนะครับไม่ได้น้อยนะผมบอกกันเลย อ่ะเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าผมจะไปได้ไกลถึงด่านที่เท่าไหร่นะเอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ ไป ตอนนั้นผม stream เนี่ยผมไปได้ถึงห้าสิบกว่าเลยมั้ง ห้าสิบหกสิบได้ประมาณนั้น หลังๆนะผมบอกก่อนเลยว่าแม่งโคตรเก่งอ่ะ ไอ ซี เลเวล master สามร้อยหกสิบแปดนะครับ พลัง สิบเอ็ด ล้านนะครับ เป็นทีมผสมนะฮะ สายฟ้ามืดและ ไวส์คิวเรม โดนแล้วครับ ต้องเคลียร์ก่อน อ่ะ ulti เลย ปิดเกมเรียบร้อยครับ โอ้โห แม่งไม่ตาย อ่า โอเค แต่เรามีโล่เอ้ย เรามีโล่ โอเค โล่อยู่ เอ็งตาย โล่อยู่ เอ็งตาย โอเค เรียบร้อยนะ ผ่านอยู่นะครับผม แหมแน่นอนจริงๆครับ อ้าว บัฟยังอยู่ครับ ยังไม่ใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน ยี่สิบ นะฮะ เราไว้ใช้ตอนท้ายๆ โอ้โห มีโซกาเลโอ ไม่ใช่ดิ มีในคอสมาร่างซัน ร่างสุปริยุปราคา ผมเรียกร่างซันนะเอ้ยแม่งมีฮูบ้าด้วย ไว้เลยอ้าโอ้โห ดอนหอยหลอดเรียบร้อย ผมไม่น่ารอดแล้ว โอ้ย โกงเกิน อ้า เรียบร้อย อ่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ระบบนะครับ tower ระดับสูงที่หาริบบิ้นได้โดยตรงด้วยวิธีนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆ พร้อมกับวิธีการหาทั้งหมด สี่ วิธีที่ผ่านมานะครับ โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ